เมื่อกี้นะฮะ ก่อนเข้า cutscene นี้นะฮะ เหมือนเราจะได้ยินเสียงหญิงสาวแล้วนะฮะ ไม่แน่นะฮะ พลังชีวิตของพวกยักษ์ที่เรากำจัดไปเนี่ย อาจจะเป็นพลังงานให้กับหญิงสาวที่รักของเราก็ได้นะ ว่าแต่ยอมรับครับว่าตัวนี้อยู่ลึกมากฮะ มันอยู่ในมุมที่แบบ ไม่คิดเลยว่ามันจะไปอยู่ตรงนั้นอะเอาจริงๆนะ ใช้งานตัวอีกแล้ว ฮะ อยู่ในวิมานเลยเหรอ ได้ยินเสียงสายฟ้า เหมือนสายฟ้าเหรอ เกิดขึ้นจากสายฟ้า โอเค วิ่งไปตามแสง เอาแล้วฮะ อยู่ดีๆก็ส่งตัวไปสวรรค์แล้ว เอาละฮะ ทิศทางแสงที่ไปจะเป็นทางบริเวณทางขวาขึ้นไปด้านบนนะฮะ อาจจะเป็นยักษ์ตนที่ เท่าไหร่วะ สิบสองใช่ไหม เมื่อกี้แค่จัดการตัวสิบตัวสิบเอ็ดเนาะ อันนี้เป็นยักษ์ตัวที่สิบสองละ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะว่ายักษ์ตัวที่สิบสองนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ จากคำบอกเล่าของคนที่เทพที่แบบใช้จิกหัวเราสมบุกสมบันเนี่ย เหมือนจะบอกว่า มันเป็นยักษ์ที่อยู่ใน เรียกว่าไง มันเหมือนมันเป็นยักษ์ที่อยู่ใน สวรรค์ ตามเสียงของสายฟ้าไปนะฮะ แล้วก็ตามแสงของสายฟ้าไปอะไรประมาณนั้นน่ะ ตามหายักษ์กันต่อดีกว่าฮะ โอ้โห จิตวิญญาณชัดเจนมากฮะ แต่ว่าน่าจะอยู่ทรงบริเวณ ถอยแล้วลูกถอยแล้วถอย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 เออ อันนี้ลูกอันนี้ลูก อืม อาจต้องข้ามสะพานไปก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันไปไม่ได้อะดูดิ นอกจากว่าเราจะโดดลงไปข้างล่างฮะ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ แต่ก็ไม่แน่ฮะ เกมนี้ทำอะไรก็ไม่ผิดฮะ ตอนนี้เริ่มเลาะมาแล้วฮะ แต่ยังหาทางลงไม่ได้นะฮะ ไม่รู้จะลงทางไหนนะ เฮ้ย โอ้โห สวยสวยสวยดูสิคน เดินเดินลูกเดินเดินเอ้ย โอ้โห กิ้งก่ามาเยือน หมาไม่อยากไป หมาไม่อยากเดิน เฮ้ย ไปเถอะลูก เออ เดินเดินลูก เฮ้ย หมาไม่ไปฮะ หมาบอกไม่อยากไปฮะ ดู งอนเดินกลับด้วย เอาละฮะ จังหวะนี้คงต้องเดินเองแล้วล่ะฮะ เอาละฮะ น่าจะใช่แล้วนะ มีแสงหรือเปล่าไม่มั่นใจขอเช็คก่อนนะ เฮ้ย ใช่ฮะ ใช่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  อ่า ยักษ์ตนที่สิบสองอยู่ในนี้นะฮะ และน่าจะเป็นยักษ์ตัวใหญ่พอสมควรนะฮะ คิดว่าเลยนะ อ่ะ ทรงนี้มาก็ปีนสิฮะ confirm ฮะ อืม ค่อยๆเลาะไปใช่ไหม อ่า เฮ้ยมันมีอ้อมไปทางนู้นกลับไปทางนี้อ่าปิดปิดไปทางนี้ก่อนนะฮะ นี่ฮะมีทางไปมีทางไปทางซ้ายนะแต่อยากรู้ว่าทางขวาทางขวาไปได้หรือเปล่านะ ทางขวาไปรู้ไปทำอะไรอะ เอออาจจะเป็นแค่พอร์ตไปเฉยๆนะฮะ คิดว่า น่าจะอยู่ข้างในนู้นเลยนะฮะน่าจะอยู่ด้านในนะ นี่แน่ เปิดทางเรียกก่อน ข้ามาแล้ว เฮ้ยแต่ชอบอ่ะสวยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้สวยจริง สวยแล้ว ต้องว่ายน้ำไปแล้วมั้งครับเนี่ยเอาละได้เวลาว่ายน้ำละ ไปท่าหมาตอมแต้ม เอาละฮะ เข้ามาสู่ประตูด้านในแล้วนะฮะ บริเวณนี้ อยู่บริเวณเยื้องกับยักษ์อีกตนหนึ่งที่เรากำจัดไปแล้วนะฮะสำหรับยักษ์ที่เรากำจัดไปแล้วจะขึ้นบริเวณ ตำแหน่งให้นะฮะว่าเรากำจัดยักษ์ไปตรงไหนบ้างนะฮะแล้วสามารถที่จะไป reverse หรือสามารถที่จะไปสู้กับมันใหม่ได้นะฮะก็คือเหมือนกับว่าเข้าไปแล้วมันจะเกิดการอธิษฐานขึ้นนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะไป replay เล่นกันได้อีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีอะไรฮะไม่มีอะไรฮะแค่เป็นการสร้างสถิตินะฮะสำหรับคนที่อยากสร้างสถิติในการเล่นเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างพี่หมีเนี่ยจะยอมรับว่าเคยดูเขาเล่นแค่ยักษ์ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่แหละแล้วก็ไม่ได้ดูเขาเล่นเลยเลยซึ่งเราก็ไม่ได้ดูว่ายักษ์มันมีจุดเขาเรียกนะมันมีจุดเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรใต้น้ำ เดี๋ยว เฮ้ยนั่นอะไร นั่นน่ะเห็นไหม ว่าแต่ว่าเราจะปลุกยังไงให้มันตื่นล่ะ เออมันน่าสนใจตรงนี้แฮะเดี๋ยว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 ขอขึ้นน้ำขอขึ้นจากน้ำก่อน ไม่น่าพูดเลย โอ้โหน่าจะนอนมาลึกนะฮะน่าจะนอนนานน่าดูนะฮะสาลายขึ้นหลังละไม่ใช่ โหเดี๋ยวเหมือนดูก็อดซิลล่าเลยฮะ ขออภัยแฟนๆไปด้วยนะฮะ <laughs> ขออภัยแฟนๆก็อดซิลล่าด้วยฮะ น่ากลัวผิดคาดอ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ากลัว แล้ว พี่ครับ พี่ เฮ้ยโอ้โหแสง โอ้โห ว่าแล้วแล้วกูทำไงเนี่ย เฮ้ยโอ้กดผิดกดผิดผิด อาจจะต้องยิงดวงตาเปล่า ไม่น่าใช่ฮะ น่าจะซวยละ กระโดดลงจากตรงนี้กันนะคงไม่เป็นไรมั้ง ฮึบ เอาละดำน้ำก่อนดีกว่า ตอนนี้ไม่รู้นะฮะว่าจะสู้ยังไงนะฮะขอขอเวลาหนึ่ง อุ้ยโชคดีฮะอยู่ใต้น้ำเขาไม่สามารถที่จะโจมตีเราได้นะ เอาละ ถ้าจะว่ายขึ้นไปตามตัวเขาน่าจะลำบากนะ มีวิหารพวกนี้ไว้เพื่ออะไรอ่ะ มันน่าสนใจอยู่นะฮะ คือตอนนี้ไม่มั่นใจนะฮะว่าวิหารพวกนี้เอาไว้ทำอะไรนะ น่าจะขึ้นจากด้านหลังแล้วนะฮะ เอาละฮะ น่าจะเป็นจังหวะนี้แล้วฮะ จังหวะหลบตาหลังวิหารนะฮะแล้วก็ค่อยๆดำน้ำเข้าไปหาฮะ ค่อยๆฮะค่อยๆ เกาะไว้เกาะสวย ไปขึ้นไป ไปขึ้นไป โอ้ เสียไม่น่าหมดฮะอึ๊บ เกาะดิลูก เอาละปีนหลังกันแล้ว เฮ้ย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  โอ้โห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  เอาละขึ้นหลังได้ละ อึ๊บ เพลงไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่นะฮะดูน่ากลัวน่ากลัวมากกว่านะไอตัวเนี้ย เอาฮะขึ้นบนหลังแล้วฮะปัญหาคือ อยู่ไหนฮะ ส่วนที่เป็น ส่วนสำคัญในการกำจัด โอ้ใช้พลังงานในการตรวจจับก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ เทสหาอย่างเดียวฮะ อือเออ น่าจะกลางกระบาลนี่แหละ เฮ้ยกลางกระบาลก็ไม่มี พูดไปแล้วไอ้ข้างบนหัวมันนี่เหมือนฟันเนาะทุกคนว่าไหม เฮ้ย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  นี่เนี่ยกองหนึ่งทีเฮ้ยเหมือนตีได้เฮ้ยทุกคนเหมือนตีได้เหมือนตีได้มันต้องมันต้องมี something wrong เออนี่นี่มีฟันอยู่บนหัวมีฟันอยู่บนหัวเหรอ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห จับฟันได้ไหม นี่แน่ นี่แน่ ซี่ไหนซี่ไหนผุไหนขอดูหน่อยซี่ซี่ไหนผุ ซี่นี้เหรออุ้ยโอ้โหไม่ใช่ซี่นี้เหรออ๋อซี่นี้ไม่ผุโอเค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 เข้าใจแล้วอุ้ยเข้าใจแล้วว่าซี่นี้ไม่ผุ ฮึบ เออ ฮึบโอ้ยคนยิง ไหนดูสิ ตำแหน่งของไอ้นั่นมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราลอง อ๋อมันเอาขามาแล้ว แล้วไงต่อ เฮ้ยกลางอกเหรอ อ๋อโอเค เฮ้ยไม่ถึงเอ้ยดีถึง นั่นไงเออ กลางอกอะเอ๊ะนี่กลางอกใช่ไหมแทงที่อกอืมเฮ้ยเออแทงที่อกสู้ยากอยู่พักหนึ่งเลยนะไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยโห มันลงน้ำเลยเว้ย อ้าวชีพหายเวล วิหารพังซะแล้ว ต้องไปอีกวิหารหนึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวมีวิหารที่สองอยู่ เซมิน่าจะหมดแล้วนะฮะ ต้องขึ้นหายใจนิดนึงฮะ โอเค ว่ายตามมันไปฮะ อยู่นิ่งๆเนี่ยเฮ้ย ขอจับหน่อย เอาละ จับได้แล้ว ฮึบจับโอเค ฮึบ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห อืมอืมอืมดิ้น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 โอ้โห ไอ้สาหร่ายเปียก ฮึบไปยินฮึบ เออเอาเข้าไป เอาเข้าไปเออเอาเข้าไป ไปที่หัวฮะไปที่หัว เออเห็นไหมเห็นวิหารไหมเห็นวิหารไหมอยู่ทางซ้ายนั่นนะเออไปส่งด้วยเออเออ คิดค่าบริการไม่สนเออ นั่นแหละ อืมโอ้โหเบี่ยงไปหน่อยนะ มันเบี่ยงไปหน่อยอะเราเราไม่ถึงเออส่งให้ถึงที่ดิเฮ้ย ดูดูดูมัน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  ซ้ายหน่อยเออ โอ้โหยากเลย โดด สวบเอาละอืม โอ้โอ้ยิงเหรอยิงเหรอฮะ ยิงเหรอยิงเหรอ ขึ้นมา ที่เดิมป่ะดูก่อน เฮ้ยไม่ได้อยู่ที่เดิมอ๋ออยู่ล่างไปอีก โอ้ย มันตาเหลือกอะ ใจเย็นแล้วกัน มันยิงเว้ยหลบก่อน โอเค เช็คก่อน เหมือนอยู่ด้านล่างนะ เฮ้ยโอ้โหแสง เกือบ เกือบกลายเป็นแสงสุดท้ายแล้วตู เอาละ อุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยโดนจนได้ โหแล้ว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 ก็เออที่เดิมที่เดิมอืม สู้เข้าไปหนึ่งทีอีสปอร์ตขออีกทีแล้วจบกันเลยแล้วกันนะวันนี้ลากขาดเออ โอ้ยจะยอมรับน่ากลัวนะ เออ ขึ้นไปเออ ฮ่า เฮ้ยมี cutscene ใหม่ฮะทุกคนฮะ เหลือจะเชื่อฮะ เล่นมาตั้งนานนะฮะเพิ่งได้ cutscene ใหม่ก็วันนี้นะฮะเป็น cutscene ที่แปลกกว่าไปอีกนิดนึงแล้วนะ เฮ้ย ตั้งแต่เล่น Shadow of the Colossus มานะฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นตัวละครตัวอื่น ย้ำนะตัวละครตัวอื่นนะฮะนอกจากน้องผู้หญิงที่เป็นเจ้าหญิงของเราที่นอนอยู่กับพระเอกของเราที่เป็นเจ้าชายอยู่ตรงนั้นนะ เออหรือ Traveler ของเราเนี่ยแบบ นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เห็นเลยนะฮะที่เป็นคนเฮ้ยขี่ม้าขาวมาด้วย อุ้ย อุ้ยไม่พอใจอย่างแรงไม่พอใจอย่างแรงมึงขี่ม้าขาวมายังไงฮะ อีกแค่นิดเดียวเหรอโอ้โห ตรงนี้อาจจะเป็นฉากที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะชนเผ่าของเราไหม อารมณ์แบบประมาณแบบว่าเฮ้ยเผ่าพันธุ์เผ่า คือตัวผู้ชายตัวเจ้าชายของเราที่พา หญิงสาวคนนี้ออกจากเผ่ามาเพราะถูกเกี่ยวกับพิธีกรรมอย่างนี้ป่ะไอ้พวกนั้นมาตามล่าเราป่ะ แต่ไม่พอใจอย่างแรงอ่ะไม่พอใจอย่างแรงไม่ขี่ม้าขาวอ่ะเออคือเราควรจะขี่ม้าขาวไงถึงแม้อามูโร่จะเป็นม้าที่ดีก็เถอะแต่แบบ ถ้าเราได้ขี่ม้าขาวตอนแรกมันควรจะดูดีกว่านี้อ่ะ เอาละผู้บัญชาการสั่งการอีกไหม ไม่พ้นนะ อ่าขออภัยมาณที่นี้ด้วยฮะ งงฮะกับสิ่งที่เขาบอกเอ่ออะไรอะ alone คือไปคนเดียวไม่ได้คือยังไง ฮะ เอาละฮะเพิ่มเติมมานะฮะเราสังเกตนะฮะจากตอนที่เริ่มเล่นตั้งแต่ part แรกๆนะฮะตัวของ stamina ของเรานะแล้วก็หลอดเลือดนะฮะจะมีน้อยมากเลยฮะตอนนี้คือหลอดแทบจะทะลุมาตรงนี้เลยนะ เออตอนแรกนึกว่าเป็น bug ของเกมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะมันไม่ใช่นะฮะแต่มันเป็นเหมือนกับไอ้นี่นะฮะเป็นยิ่งเรากำจัดยักษ์มากเท่าไหร่เนาะก็จะทำให้หลอด stamina ของเราเพิ่มขึ้นเฮ้ยมันเล่นง่ายขึ้นเยอะนะมันไม่ทำให้แบบเหนื่อยง่ายนะอันนี้ยอมรับเลยนะฮะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะแต่ก็ monster ไอ้แจะ ใช้แอนเออนั่นแหละก็คือยักษ์ที่ออกมามันแบบ สู้ยากขึ้นกว่าเดิมนะไปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่ายักษ์ตนที่สิบสามนี่จะมีไคลแม็กซ์อะไรให้เราแบบว่าตื่นตระหนกตกใจมากน้อยขนาดไหนนะฮะ ทางตันเปล่าแวะ เอาละฮะชักเริ่มหลงทางนิดๆแล้วฮะ ไม่นิดแต่เยอะเลยฮะ โอ้โหแสง โหเหมือนไปเหมือนไปสวงสวรรค์จริงๆนะฮะรอบนี้ เอาละฮะ น่าจะเป็นที่นี่แล้วฮะ โหแล้วแบบสว่างมากเลยนะ แม่ โอ้ โอ้ยแสงจ้าเกินไปมองไม่เห็นอ่ะ อุ้ยปลาบินได้ ปลาไหลบินได้ฮะ สู้ไปไงวะเนี่ย ฟังจากเสียงในการเล่นนะฮะอาจจะต้องทำการเอาเฮียแกลงมาก่อนฮะ ลองยิงก่อนฮะ ยิงละยิงยิงเอาเฮ้ยยิงแล้วล่วงจริงเฮ้ย แฟบไว้แฟบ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 เอามาล่วงไปเร็ว อ๋อเขามีอันมีหลายอันเหรอ บอกให้แฟบบอกให้แฟบ เออแฟบละแฟบละแฟบละ โอ้ยตรงนี้แสงสว่างมากฮะ บอกตามตรงฮะโอ้โห มองอะไรแทบไม่เห็นเลยฮะ วิ่งฮะวิ่งวิ่งวิ่งตามฮะ โอเคฮะเป็นแผ่นหลังนะฮะที่จะขึ้นได้เท่านั้นนะฮะ อืมยิง ยิงยิง เอาละ ล่วงฮะล่วงฮะ น่าจะขึ้นตรงปีกฮะ โอ้โหมองไม่เห็น เขาตกเขาตกโอเค ค่อยๆนะฮะค่อยๆดูก่อนนะฮะ ค่อยๆดูฮะ วิเคราะห์ถี่ถ้วนด้วย มีแค่ส่วนที่เป็นปีกปีกมุมบินไหมที่ลงมาข้างล่างใช่ไหม เออชา หลอบสองเออ ไอ้บ้าเอ้ยจะตกเออ ไม่ไม่จะไม่ตกฉันจะไม่ตกเออ เร็วเกี่ยวขึ้นมา โอ้โห อึ๊บ อืมปีก โอ้โห โอเค โอ้โห โอ้ยโอ้โหมัน เอาเรื่องว่ะ โอ้โหไม่ขึ้นเลย โอ้โห โอ้ เฮ้ยมันยิงแล้ว เฮ้ยปึ๊บโอ้โหกว่าจะขึ้น อ้าวมาถึงก็เจอเลยมาถึงก็เจอเลยเจอเลยก็เสียบสิฮะ เออ โอ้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 ไปแรงไหมมันมาแรงไหมอึ๊บ ต้องคอยดูจังหวะด้วยนะฮะเออ เออไม่ใช่สักแต่เสียบอย่างเดียวฮะเออ โอ้บินเร็วเว้ยบินเร็วเว้ย โอ้ อย่าบอกว่าตีลังกาสามตลบแต่ไม่เอาเนอะเฮ้ยโอ้โห ไม่ <laughs> แบบนี้ไม่เอา <laughs> โอ้กูจะอยู่เครื่องบินผ่านผล โอ้เดี๋ยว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 ให้มันอยู่นี่กันนะ โอเค โอ้เสียไม่น่าหมดฮะขออนุญาต น่าจะเป็นด้านหน้าต่อนะดูจากทรง วิ่งฮะ ไม่มีเหรอ งานเข้าแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ โอ้โหมุดดินอีกเฮ้อ ลุก ลุกเออ โอ้ เอาละ เฮ้ยเออ โอ้โหแล้วต้องก่ออยู่นี้สักพักหนึ่งนะฮะจนกว่าเขาจะกางปีกขึ้นนะ ปึ๊บเอ้ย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 โอ้โห อืม ฮึบเออโอ้ ข้างหลัง โอ้ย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 ลมแรง เดี๋ยวไปดาบก่อนฮะ จะรู้ตำแหน่งฮะ วิ่งไปข้างหลังฮะ ค่อยๆวิ่ง มันต้องอยู่สักจุดหนึ่งแหละ โอ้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  เดี๋ยวละเดี๋ยวละตรงนี้แหละ ได้เวลาลากันสักทีอืดอือ โอ้ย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 จะตกจะตกจะตกโอ้ยจะตกจะตก เฮ้ยแม่งปิดด้วยเหรอ มีตรงไหนอีกปะเนี่ย ไม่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  <laughs> วิ่งตามปีกมาเลยฮะตอนนี้ต้องวิ่งตามปีกแล้วเออ ปีกไหนก็ได้อีกนิดนึงเอาโมโลอีกนิดนึงฮึดเออ ขอบใจมากเอาโมโลเออ เออ บินดิแน่จริงบินจังหวะเนี้ย ดันมาขึ้นปีกที่ขึ้นยากด้วยนะโอ้โห โอ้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  โอ้บินบินเฮ้ยเกาะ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 เออ ฮึด กระโดดเออ เอาไม่อยู่เหรอ ข้างหลังเหรอ โอ้น่าจะหางสุดเลยมั้งน่ะ ไปอีกไปอีกไปอีกโอ้โอ้โอ้ ไปฮะไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โอ้โอ้เซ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  เอาละ ชาร์จชาร์จชาร์จ โอ้โหมันไม่ยอมวะเฮ้ยหายเหรอ โอ้โอ้โอ้ วู้ หายฮะ อยู่นู้นโอ้โห เออ ไอตัวยาวๆนี่มันน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ เราขอโทษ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 เราไม่ได้ว่านาย เออ อย่าบอกนะว่าเทคโอ้ยอย่าพึ่งเชียวนะ อย่าพึ่งม้วนตัวนะขอร้อง ใช่ไหม โอเค โอ้โอ้หืม โอ้ เอาละอือชาร์จชาร์จให้เต็ม ชาร์จสุดท้ายอือ เฮ้ยโอ้โหไม่เต็มไม่เต็มที่ อือ อือ ห่วงสักที สว่างสดใสมาก เออ เฮ้ยตัวเรามีแสงด้วย โอ้โห